วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องไมค์จาก บริษัทลูกของ Xiaomi นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร นะ อชอบติดอ่านเรียกว่า Youpin แต่จริงๆก็ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร นะ โอเคเรามาแกะกล่องของเรากันดีกว่านะอันนี้ก็สั่งจาก ใน พวก Shopee นะครับส่งจาก ประเทศจีนมาอุ้ย เออ ก็ ไม่มีความรู้อะไรเลยแกะเลยนะ เป็นไงบ้าง อืม ก็เป็นไมค์นะ ก็ ก็งานจีนนะเนาะก็อยู่ในโฟมแบบก็ก็คือเปิดมาก็รู้แล้วว่า จีนแน่นอนแค่ชื่อก็จีนแล้วนะครับ อ่าอันนี้ไมค์ อ่าในกล่องดูในกล่องก่อนแล้วกันในกล่องมีอะไรอีกบ้างไหมเนี่ย ในกล่องนอกจากบุนุ่มนิ่มแล้วก็ มี กล่องอันนี้ วางไปก่อน อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ ก็คือ สายชาร์จเป็น A to C อันนี้อะไรอีก อันนี้ก็เป็น C กับ สามจุดห้า แล้วก็คู่มืออ่า พอเปิดมาปุ๊บอืมเป็นไง ก็คือ อ่านไม่ออก <laughs> ก็คือไม่มี ภาษาอังกฤษไม่มีภาษาญี่ปุ่น ไม่มีภาษาเขมรนะครับ จีนล้วนๆอ้าวแหละ เบื้องต้น ในกล่องมีอุปกรณ์แค่นี้ มีสายให้สองเส้นคู่มือซึ่งอาจจะมีประโยชน์ก็ได้แล้วก็ ตัวไมค์ ถ้าไมค์ไม่มีก็ ก็คือไมค์หาย ทีนี้งานประกอบความรู้สึกเมื่อหยิบออกมาจากกล่องเบื้องต้นก็พบว่ามันเลอะแล้ว นะกล้องเห็นหรือเปล่าไม่รู้ นะเนี่ยมีรอยเลอะละ ก็ซื้อมาเท่าไหร่นะประมาณ เก้าร้อยกว่าบาทนะครับก็ โอเคนะ ราคามันก็ประมาณได้เท่านี้ก็ก็เท่านี้แหละนะของจาก จีน อ่า ข้างล่างเป็น อะไรไม่รู้ยังไม่ได้ไปศึกษา เป็นแต่เป็น Type C ก็น่าจะเป็นเอาไว้ชาร์จอันนี้ก็น่าจะเป็นปุ่มเปิด ส่วนเดี๋ยวมันใช้อะไรยังไงได้ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีแล้วกันเนาะ มาตรฐานเราก็ต้องกดปุ่มที่คาดว่าจะเป็นปุ่ม power ค้างไว้มันก็น่าจะต้องเปิด โอ้
蓝牙模式。
อีหยังวะ เอ้ยใครอย่างนี้ หาในบลูทูธเจอไหมวะ อ่าบลูทูธอยู่ไหน อ่าอ๋อ pair a new device จะเจอหรือไม่อ่าเจอแล้วนี่ เป็นภาษาจีนเลยอ่ากดเข้าไปดูซิ Pairing allow access นะ pair
蓝牙已连接。
อ่ะอันนี้เมื่อเราทำการเชื่อมต่อไมค์กับมือถือแล้วนะครับ เราจะใช้มันทำอะไรได้บ้าง อันแรกก็คืออ่าไอ้ปุ่มนี้ก็คือเป็นปุ่มเปิดปิดของตัวใหม่อยู่แล้วนะครับ เป็นมาตรฐาน ปุ่มอื่นๆก็จะมีตรงท้ายตรงนี้ที่ใช้กดลงตรงๆ แล้วก็ใช้หมุนนะ อย่างเช่นอันนี้สมมติเราเปิดเพลงปึ้งอ่าเราก็สามารถหมุนเพื่อเพิ่มระดับความดังได้เห็นป่ะฮะเนี่ยเห็นป่ะเออหมุนได้เพื่อเพิ่มระดับความดังอันนี้ก็ดังสุดแล้วได้เท่านี้อ่าถ้าอยากหยุดเพลงก็กดหยุดจึงอ่าอะไรแบบนี้อ่าถ้ากดลงตรงๆจะเป็นการปรับความดังของเสียงพูดเราเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลอ่าเดี๋ยวนี้อ่าอันนี้ลองพูดเดี๋ยวจะลองกดกดตูดมันดูนะอ่า
麦克音量调节。
แปลว่าอะไรไม่รู้แหละแต่ว่าพอหมุนแล้วปุ๊บฮะเห็นป่ะเสียงเสียงไมค์มันก็จะสามารถปรับได้อ่าอันนี้ก็ปรับดังสุดแล้วได้เท่านี้ก็จะมีเสียงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่าการใช้งานของไมค์ก็อ่าประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองร้องเพลงให้ฟังเป็นขวัญหูอ่าเตรียมลดเสียงลำโพงไว้ให้ดีนะก็เพื่อให้เป็นอะไรที่ง่ายๆก็จะใช้อ่าอันนี้ถ่ายด้วย iPhone สิบสอง mini แล้วก็ไม่ได้ใช้ไมค์อะไรเพิ่มใช้ไมค์จากตัว iPhone สิบสอง mini เองเลยก็ถ้าเกิดใครซื้ออีไมค์ตัวนี้ไปแล้วอยากจะใช้ลองเกะอัดหน้าจอมือถือเนี่ยเสียงมันจะประมาณไหนนะเดี๋ยวลองทำให้ดูเดี๋ยวขอหาเพลงจากบน YouTube ก่อน
ดวงเดียวไม่มีพระจันทร์ดวงใดสว่างสดใสเท่าเรามองจากมุมนี้ มุมที่มีใจแห่งรักแห่งความเมตตาอารีพวกเราน้องพี่สามัคคีประเทศไทย
Never knew I could feel like this, like I never seen the sky before. I want to find inside your kiss. Every day I love you more and more.
君しかできないことがある。青い星に光がなくせるように。
อ่ะสรุปสรุปนะครับสรุปเนี่ยเนี่ยอ่าเอาข้อเสียก่อนแล้วกันเนี่ยเห็นไหมปุ๊บปุ๊บมันจะมีเหมือนกับเสียงวิดวิดพอพูดใกล้ๆมันก็จะมีเหมือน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 เสียงวิดวิดขึ้นได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะ ได้ยินไหมเสียงวิดวิดเนี่ยนะนะเห็นป่ะอืมมันก็จะประมาณเนี้ยก็เอ่อด้วยราคาที่ไม่ได้สูงมากก็ถือว่าเอามาเล่นขำๆได้นะครับเอ่อก็ไม่ต้องไปหวังคุณภาพอะไรมากมายเนาะอืมก็เอาเป็นว่าลองตัดสินใจดูจากที่ได้ทดลองให้ชมกันละกันนะครับ โอเคเสียงการทดสอบใหม่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าน่าจะพอมีประโยชน์บ้างแหละเนาะอืมก็ขอขอบพระคุณที่ทนฟังทนตามทนรับชมนะครับ ก็ขอความกรุณาช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแม่งทุกปุ่มเลยแล้วกันนะ ขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ